ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว มารอบนี้ จะมาทำคลิป <laughs> ย้ายบ้าน ย้ายบ้านอีกแล้วรอบนี้ คราวที่แล้วย้ายมาใช่ป่ะ แต่เราไม่ได้ทำคลิปไง ก็แบบเนาะ แต่รอบนี้ก็คือ ย้ายจากรัฐจอร์เจียไปรัฐโคโลราโดนะคะ อันนี้เป็นในครัวนะคะ ก็มาให้ดู ก็เริ่มเก็บใส่ของกันแล้ว อันนี้เก็บมาเป็นหลายเป็นเดือนแล้วมั้ง <laughs> ยังไม่เสร็จเลย ก็นี่ อันนี้เป็นกล่องรองเท้า อันนั้นก็กล่องรองเท้า แต่อันนั้นเป็นกล่องรองเท้าของเราเต็มๆ สามีบอกว่าทำไมเธอรองเท้าเยอะขนาดนี้ <laughs> เอ้ย นี่ขนาดขายไปตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย อันนั้นก็คือรองเท้าที่เราจะต้องใส่ เพราะว่ากว่าของที่จะไปถึงเนี่ย ของทั้งหมดที่เราจะใส่กล่องเนี่ย กว่าจะไปถึงก็เป็นแบบอาทิตย์2อาทิตย์ กว่าจะถึงที่หมายนะคะ เราก็เลยต้องมีของ มีรองเท้าเสื้อผ้าที่เราจะต้องใส่ระหว่างรอที่ของจะมา ใช่ไหม นี่ อันนี้ เพิ่งซื้อมา ยังไม่ <laughs> ได้แกะกล่อง เอ้ย นี่ สภาพ เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกลงรถกัน เป็นอย่างนี้ นี่จ้า เนี่ยจ้า เราต้องขนเอง ขนขึ้นรถหมดเลยจ้า อันนี้คือแพ็คเองนะคะ นี่คุณสามี
Yeah, almost done with this bathroom and
บ่นละค่ะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ นางอยากขนเองก็ให้นางขนไป นางชอบขน ปล่อยนาง ค่ะ ตอนนี้ก็อีกมาถึงอีกวันหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องขนของทั้งหมดขึ้นรถบรรทุก เพราะว่าพรุ่งนี้คนที่ขับรถบรรทุกอ่ะเขาจะมาเอาแล้ว เขาจะมาเอาของแล้วพรุ่งนี้เช้า เนี่ย แต่ว่าตอนนี้ก็เก็บได้ไปส่วนหนึ่งแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะคะ นี่เขาเอารถมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะลากตู้เทรลเลอร์ไป ที่ขนของไว้เมื่อคืนนะคะ นี่ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ตอนเช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องขับรถออกจากบ้านแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมงนะคะ ต้องรอคนมา inspection บ้านก่อนที่จะย้ายออกนะคะ เขาจะมาดูว่าเขามีอะไรเสียหายไหม นะคะ ตอนนี้ก็กำลังแพ็คของขึ้นรถกัน นะคะ นี่สภาพ อันนี้จะเป็นของที่เอาขึ้นรถไปด้วย อันนี้ก็บางส่วนก็บางอย่างก็จะทิ้งนะคะ นี่ตอนนี้สภาพก็เป็นแบบนี้ clean up แล้ว โอเค เดี๋ยวมาเริ่มออกเดินทางกันได้เลยค่ะ กำลังจะไปแล้ว พร้อม ไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็ออกมาแล้ว นี่คือสภาพในรถ มูมูอยู่ข้างใน <laughs> จะบอกว่า ฝนตกแล้วก็แบบ ระยะทางที่จะต้องขับรถผ่านอะแต่ละรัฐอะตอนนี้มีทอร์นาโด นะคะ ที่ดูข่าวก็คือเขามีทอร์นาโดที่เทนเนสซีเคนตักกี้อะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะต้องขับผ่าน เทนเนสซีก็รอดูว่าสภาพอากาศเป็นยังไง แต่ตอนนี้คือฝนตกแล้วก็ ฟ้าครึ้มมาก แล้วก็ฝนตกตลอดทาง ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะขับไปถึงโรงแรม ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหน แต่ว่าอาจจะถึงดึก แต่ก็ต้องรอดูว่า delay เขาเหนื่อยตอนไหน แล้วก็จะหยุดตอนนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวก็โทรหาโรงแรมว่า ถึงตรงไหนก็จองโรงแรมตรงนั้น นี่นะคะ สภาพคนย้ายบ้านกับแมว ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เอาแมวใส่ใน litter box ดูซิว่านางจะฉี่ไหมวันนี้ไม่ได้ฉี่ตอนเช้า โอ้ยโมโม่ ยูจะฉี่ไหมเนี่ย ฮะ มา ถ้าไม่ฉี่ก็ออกมาเลยมา ออกมา Come here. Come here. Come here. Are you gonna pee or not? Come. Come, come, come. Come out. You go back in there. Yeah.
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่โรงแรม <coughs> ที่รัฐอิลลินอยส์นะคะ ก็เมื่อคืนนี้มาถึงประมาณ 5 ทุ่มนะคะ ขับรถมาประมาณ 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงจากจอร์เจียเมื่อวานนี้ แล้วก็ <coughs> มาถึงก็ดึกเลยนะคะ ก็พากันนอนเหนื่อยมาก แต่ว่าตอนนี้ตอนเช้าแล้ว 8 โมงเช้าที่รัฐอิลลินอยส์นะคะ เมื่อกี้ไปกิน breakfast มา แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมเก็บของขึ้นรถอีกแล้ว เดี๋ยวเราขับรถต่อนะคะ วันนี้ดิเรกบอกว่าอยากจะขับรถประมาณให้ได้สัก 14 ชั่วโมง เพราะว่าก็อาจจะไปถึงพอดีที่ Colorado Springs นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้ดิเรกจะขับถึงไหม แต่ว่ามันนานมากเลยนะ เหนื่อยมาก สงสารแมว แมวต้องนั่งในรถนานมากอะ 14 ชั่วโมง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะโหลดของละนะคะ โอเค ตอนนี้มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Colorado Springs แล้ว นี่มาถึงเมื่อคืนแบบตี 3 ขับรถมา14 ชั่วโมง จากอิลลินอยส์คือแบบนานมาก แต่ก็แบบว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่ามันก็ถึง แล้ววันนี้เราก็ได้แบบ relax กันนะคะ นี่อันนี้คือสภาพบรรยากาศจากโรงแรม นี่ ดีมาก แต่ก็ยังอากาศดู dry อยู่นะ เพราะว่า <coughs> ตอนนี้ใบไม้มันร่วงไปหมดแล้ว ตอนนี้ winter มันก็เลยจะแบบไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้คือวิวที่ Colorado Springs นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะ ลงมาอยู่โรงแรมข้างล่าง ที่บรรยากาศรอบๆนี้ ลงมาเดินไปที่รถหารถไม่เจอเนี่ย นี่ไง อยู่นี่ รอดไหม เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกหาอะไรกินกันนะคะ ไม่เคยมาเหมือนกันนะ Colorado Springs นี่ก็เป็นครั้งแรก ปกติเคยมา เคยไปที่เดนเวอร์ แต่ว่าไม่เคยมาที่นี่ เดี๋ยวเราจะต้องถอดไอ้รถพ่วงออก เราจะได้เอาแต่รถกระบะไปนะคะ โอเค Deep Colorado peeps.
Colorado.